สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาซ่อม Power Amp สำหรับ Power Amp ในวันนี้นะครับก็จะเป็น Power Amp แบบ Mini Compo นะครับก็คือจะเป็น Power Amp ที่อยู่ในตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงในวันนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงขนาดเล็ก อันนี้ก็จะเป็นตู้ sub bass ก็สำหรับตู้เสียงกลางเสียงแหลมก็จะต่อภายนอกนะครับสำหรับอาการในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นอาการ เสียงซ่าออกไปที่ลำโพงเสียงกลางนะครับ ก็คือจะเป็นเสียงซ่าที่ดังมากนะครับ แล้วก็เป็นเสียงซ่าที่ออกลำโพงเสียงกลางฝั่งเดียวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี้ปกตินะครับ มีเสียงดังปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ power amp อันนี้ power amp ก็จะใช้IC op amp นะครับในการขยายสัญญาณเสียง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแจ็ค RCA นะครับสำหรับต่อกับ ลำโพงเสียงกลางนะครับ ก็จะมี L กับ R นี่ครับมีลำโพง 2 ฝั่งนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็น Input รับสัญญาณเข้ามานะครับ ก็จะแยกกันแบบนี้ ทีนี้power amp เครื่องนี้นะครับ มีปัญหาก็คือมีเสียงซ่าออกไปที่ลำโพงข้างหนึ่งนะครับ คือเป็นเสียงซ่าที่แรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ จะให้ลองฟังเสียงอีกข้างหนึ่งนะครับ ส่วนข้างนี้ไม่มีเสียงนะครับ ข้างนี้ปกติ ใช้งานได้ปกตินะครับ
เปิดระบบบลูทูธ
นี่นะครับมีเสียงปกติ ส่วนอีกข้างหนึ่งนี้นะครับ เป็นเสียงซ่าตลอดเวลาเลย ทีนี้ก็ มาดูวงจรนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวจะต้อง มาลองดูกันก่อนสำหรับเครื่องนี้จะใช้ Op Amp ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็คือจะมี Op Amp Sub Bass นะครับ ใช้สำหรับขับ Sub Bass Op Amp 1ตัวขับ ลำโพงเสียงกลางแหลมซีกซ้ายอีก Op Amp อีกตัวหนึ่งใช้ในการขับ ลำโพงกลางแหลมอีก ซีกขวาอีกซีกหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็ทำงานแยกกันอิสระนะครับ ทีนี้ ตามที่ไล่วงจรดูนะครับ ฝั่งที่มีเสียงซ่าออกนะครับ ก็คือไล่มาแล้ว วงจร ต่ออยู่กับ IC op amp ตัวนี้นะครับ นะครับตัวฝั่งนี้ เป็น IC Op Amp เบอร์ TDA 2030 นะครับ ส่วนอีกตัวถัดมาตัวที่อยู่ตรงกลางนี้ก็คือเป็นIC Op Amp เบอร์ TDA 2030 เหมือนกันนะครับ อันนี้ขับลำโพงเสียงกลางอีกซีกหนึ่ง ตัวนี้ก็มีเสียงดังปกติ ตัวนี้เป็น sub bass ก็มีเสียงปกติ มีตัวนี้ผิดปกตินะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่วงจรไม่มีอะไรมากมายนะครับ วงจรขยายเสียงก็มีแค่นี้นะครับ มีแต่เฉพาะส่วนนี้เล็กๆ มีแต่เฉพาะ R กับ C นะครับ อยู่แค่นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน IC Op Amp ดูนะครับ อันนี้ลองเปลี่ยนดูไปก่อน โอเค เงียบนะครับ ตอนนี้ผมเปิดสวิตช์เครื่องนะครับ
เปิดระบบบลูทูธ
นี่นะครับ มีเสียงออกปกติ ตอนนี้เสียงซ่าหายไปแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น IC Op Amp ตัวนี้นะครับ IC Op Amp ตัวนี้น่าจะเสียIC Op Amp ตัวนี้ ก็เป็นเบอร์TDA 2030 นะครับ ใช้ในการขับเสียงกลางของลำโพงอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวมาลองเทสเสียงเพลงกันดู ว่ามันจะ มีเสียงหรือเปล่า ก็มาลองดูกันนะครับ
เปิดระบบบลูทูธ เปิดการทำงาน AUX
เดี๋ยวมาลองฟังเสียงซาวกันดูนะครับ โอเค มีเสียงเพลงออกมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะให้ฟังเสียงอีกฝั่งหนึ่งดู
เปิดระบบบลูทูธ เปิดการทำงาน AUX
โอเค ก็ปิดจ็อบนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สรุปก็คือ IC Op Amp เบอร์ TDA 2030 พังไป 1 ตัวนะครับ ก็เป็นลำโพงซีกหนึ่งทีนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วเป็นปกติเหมือนเดิม โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ สรุปก็เป็นเพราะ Op Amp ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย สำหรับ Op Amp เบอร์นี้นะครับ วงจรก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย วงจรนี้มีอยู่แค่นิดเดียว ก็คือถ้ามีปัญหาก็ IC Op Amp ตัวนี้เสียแน่นอน ส่วนมากนะครับ 80% IC จะเสียนะครับ ก็เพราะว่าตัวนี้มันเป็น IC Op Amp ก็คือเป็นวงจรสำเร็จรูปนะครับ ก็คือตัวภาคขยายภาคไดอะไรต่างๆ มันจะถูกอัดถูกยัดอยู่ใน IC Op Amp ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็เป็นที่ IC ตัวนี้นะครับ ส่วนข้างนอกก็ส่วนมากไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพังนะครับ พวก preamp พวก tone control อะไรต่างๆนี่ส่วนมากไม่ค่อยเสียนะครับ เพราะว่ามันรับแรงดันไฟต่ำนะครับ ต่ำมากๆ แล้วก็กินกระแสไฟฟ้านี่ต่ำนะครับ ก็เลยไม่ค่อยทำให้เกิดความเสียหายอะไร ส่วนตัวที่เสียบ่อยก็คือจะเป็น IC ภาคขยายทางด้าน Output นะครับ ที่ต้องใช้กำลังงานเยอะๆ ใช้กระแสเยอะๆนะครับ ใช้แรงดันเยอะๆ อันนี้มันมักจะเสียง่ายนะครับ โดยเฉพาะเครื่องที่ใช้งานเป็นเวลานานๆ กับสภาพอากาศที่ร้อนมากๆ ทำให้ IC ตัวนี้พังได้ง่ายนะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ปิดจ็อบเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ